โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับผมเบนซ์นะครับจาก Pharm Connection นะ พอดีก็จะลองใช้ไมค์อันใหม่แต่คงไม่ทันละ ติดตั้งยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวรอรอบหน้าเนาะเดี๋ยวขอให้ไมค์มันเข้าที่เข้าทางซะหน่อยซื้อคอนเดนเซอร์มาใหม่นะครับ วันนี้ก็ มา ค่ำๆนะฮะมากันให้ ให้ทุกคน ฟังก่อนนอนแล้วกันหรือเอาไปคิดก่อนนอนก็ได้นะครับ ก็วันนี้จริงๆเนี่ยเรามีผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็ขออนุญาตโชว์นิดนึงก่อน เป็น Analyst นะครับผมของรุ่นน้องนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่อาหารเสริม เพื่อสุขภาพผิวที่ดีนะครับสนใจสินค้ามีหลาย product หลายตัวพอสมควรเลยนะ ก็ไว้ใจได้เพราะว่าผลิตและคิดค้นจากเภสัชกรนะครับไปที่เพจของ Analyst หรือว่าไปที่ ไลน์ แอดก็ที่ at analyst นะครับ ของดีครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมา พูดคุยกันในประเด็นผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า หลังจากที่ผมทำ ทำไลฟ์ไปรอบที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับจริงๆผู้แทนยามันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่เราจะจะจะทำงานจะจะ หารายได้จากสิ่งนั้นจริงๆเพราะผมเข้าใจนะ ว่า คนอยากเข้าวงการยาเนี่ยมันก็มองว่ามันก็น่าจะได้เงินดีเนาะ โอเคเราพูดถึงเรื่องของเงินอย่างเดียวนะครับเราไม่พูดถึงอย่างอื่นนะโอเค ครับรายได้ต้องดีนะครับจริงๆเนี่ยก็หลังจากวันนั้นบอกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ จริงๆเนี่ย มีโอกาสไหมที่ผู้แทนคนหนึ่ง อ่ะผู้แทนจบใหม่นะฮะน้องน้องจบใหม่ๆเลยเนี่ย มีโอกาสจะได้รายได้ โดยเฉลี่ยเดือนละแสน เป็นไปได้ไหมนะครับก็เลยมาเกิดเป็น เป็นไลฟ์ในใน topic นี้จริงๆเนี่ยผมก็ว่านั่งคิดนะว่าเอ๊ะ ถ้าเราเป็นเป็นเป็นหัวหน้าคนสักคนหนึ่ง อยากจะ motivate ให้น้องๆที่อยู่ในทีมเนี่ยว่าเฮ้ย เอ็งอยาก พูดตรงเลยอยากรวยไหม อ่าถ้าอยากรวยอยากมีรายได้ อยากมี ความสบาย ระดับหนึ่งเนาะเพราะหมอมีเงินมันก็สบายหลายๆอย่างครับ เราก็ต้อง เอ่อวางแผนนิดนึงก่อนว่าเราอยากจะมีเงินแสนเนี่ยเราต้องวางแผนยังไงบ้างนะครับคือ ถ้าพูดแบบกวนๆคือโหพี่ง่ายพี่ อยากเป็นเงินแสนก็ทำงานเยอะใช้น้อยๆซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเนาะ วงการยาเราเองเราเจอหลายหลายครั้งครับ ที่ เอ่อน้องได้เงินเยอะครับ แต่น้องเองก็ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บไว้ใช้ในภายภาคหน้า ไม่ได้ ประหยัดเนาะซึ่งผมคงไม่ไม่ก้าวก่ายเราเกี่ยวกับการใช้จ่ายของแต่ละคนนะครับทุกคนมีวิจารณญาณแต่ละคนละกันเนาะ การออมการเก็บออมเนี่ยผมว่ามีหลาย ไลฟ์หลายช่องทางให้เราให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ย มันมีมันมีช่องทางในการที่เราจะประหยัดหรือใช้จ่ายเงินให้ยังไงบ้างนะครับแต่ส่วนหนึ่งครับ เอ่อเนื่องจากผมมองว่าเราเรามองว่าเงินเดือนนะเราเราเราแยกกันเนาะ รอบที่แล้วเนี่ยผมพูดว่า เงินเดือนเนี่ย ประมาณอ่ะผมตีกลมๆนะไม่เกิน สองหมื่น ครับ สองหมื่น เนี่ยเก็บไว้ก่อน อีก แปดหมื่น อ่ะอีก แปดหมื่น มาจากไหนดีนะครับสิ่งหนึ่งครับผมเองก็ต้องบอกตรงๆว่า มีไม่กี่บริษัทที่ ที่สามารถจะ รายได้ถึงจะ อัพไปถึงแสนได้ ทุกๆเดือนอ่ะผมก่อนนะทุกๆเดือนเนี่ยโอกาสนั้นยากครับ อ่าฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าปกติต้องบอกว่าปกติเนี่ยครับเอ่อ วงการยาเนี่ยครับมันจะมีรูปแบบการคิด incentive ในหลายรูปแบบพอสมควรเช่น บางบริษัทก็ใช้ step นี้คือ แบ่งปีเป็นสี่ quarter ใช่ไหมครับก็มี quarter หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ quarter หนึ่งก็เป็นเดือนหนึ่ง สอง สาม quarter สองก็เป็นสี่ ห้า หกเนาะซึ่งนี้คนในวงการรู้ดีอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี step step ในการให้เงินฮะอ่าเช่นปิดร้อยได้เท่านี้บาทปิดร้อยสิบได้เท่านี้บาทปิดร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบต่อเดือนนะครับร้อยหนึ่งร้อยร้อยห้าร้อยสิบร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบนะครับก็เป็น step ไว้หลายๆบริษัทชอบใช้วิธีนี้คือ เพื่อให้ผู้แทนเนี่ย เอ่ออีกนิดนึง อีกนิดนึงก็จะทำให้เขา ไปถึงจุดที่เขาคิดว่า น่าสนใจมันก็เป็นจุดที่เขาได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์อย่างนี้โอกาสน้อยคนที่จะปิด หนึ่งร้อยยี่สิบหรือ maximum ทุกๆเดือนมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีอีก step หนึ่งต่อมาคือมุดปิดได้แล้วมุดปิดหมดเขาเรียกปิด quarter เนาะ quarter คือถ้าเกิดน้องปิด เอ่อเขาเรียกนะ ปิด retro ก็คือปิดย้อนหลังมาเช่นสมมตินะครับหลักการง่ายๆมด เดือนแรกล้านหนึ่ง target หนึ่งล้านเดือนสองหนึ่งล้านเดือนสามหนึ่งล้าน target quarter นี่คือสามล้านใช่ไหมครับ เขาก็จะมี step ว่าถ้าน้องปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ quarter ด้วย จะได้เงินเท่าไหร่ ร้อยสิบของ quarter คือ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามล้านจะได้กี่บาทที่ step อีกงั้นหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการวางแผนละผมว่าจริงๆเนี่ย น้องรุ่นใหม่เนี่ยผมมองว่าอยากให้เราวางแผนให้ดี นะครับในการที่เราจะขายครับผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเก่ง แล้วก็มองคือเด็กจบใหม่เนี่ยมันจะ อาจจะขาดเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการ การทำงานในการที่จะไปขอตัวเลขบ้างในการที่จะทำงานบ้างนะซึ่ง ยาหลายๆตัวเช่นยาที่มีการสอบราคาอาจจะ control เรื่องของ ยอดสั่งอาจจะลำบากสักนิดนึงแต่ ถ้าในบางอีกหลายๆกรณีเราสามารถจะ control ได้ครับซึ่ง ผมมองว่าจริงๆเนี่ยการที่เราจะต้องมาดูโฟกัสว่า เฮ้ยตัวเลขตอนนี้เท่าไหร่แล้วตัวเลขนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำ เพื่อเราจะได้ manage ยอดขายของเราแต่ละเดือนได้อย่างค่อนข้างดีนะครับซึ่งจริงเนี่ย ก็เจอคำถามที่ว่า โหพี่ ทุกวันนี้เนี่ย ผมก็ทำงานนะพี่ปิดไม่ได้เลยปิดยังไงอ่ะผมถามนะ เราเคยเรียนผมคิดว่าผู้แทนทุกคนนะครับก่อนจะออกเขต ก่อนเรื่องงานใหม่ๆเนี่ยแล้วนอกจากเราเรียนเรื่องของ Product Profile แล้ว เราต้องเรียนเรื่องของ Selling Skill ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งจริงเนี่ยผมเอง เชื่ออย่างหนึ่งครับว่า Selling Skill เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมี ควรต้องเรียนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอหลายๆครั้งครับ คือ เราเรียนเนี่ย สมมติว่ามุติว่าผมเป็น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 ผู้แทนอย่างเงี้ย ผมฝึก Selling Skill กับหัวหน้าผม เจ็ด step อ่ะแปด step อ่ะมันบริษัทมีเก้า step ด้วย สิบ step ก็มี มันกลายเป็นไงครับ step คุณก็จะเริ่มด้วยตัวนี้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  มันก็เป็น pattern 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 ไปเนาะแล้วเราซ้อมครับเราซ้อมแบบ full scheme แต่สิ่งที่เราขาดครับคือการความเป็นจริงเนี่ยณวันนี้เองก็ตามเนี่ยพูดถึงก่อนโควิดนะเราเจอหมอเนี่ยผมถามว่าเราเจอหมอเนี่ย เรา เรา เราเจอแบบพูดได้สักสิบนาทีอย่างที่เราซ้อมไหมไม่มีทางใช่ไหมครับสองคือเราต้องสรุป แต่ว่าหลายๆคนครับ ทำงานก็จะเป็นการแค่ เออคุณหมอครับฝากสินค้าฝากยาด้วยนะครับ คุณการฝากซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็น fear word มากๆเลย manager หลายคนที่ฟังคำนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ได้แค่นี้เหรอ product ตูเป็นแผ่นเป็นเล่มเลยผมพูดได้แค่นี้เหรอฝากด้วยนะครับพี่ อาจจะมีเพิ่มหน่อยอาฝากในเคสไหนอะไรนั่นคือแม่งแบบน้อยมากๆครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยหลายหลาย product หลายหลายคนเนี่ยบางบริษัทเนี่ย เอ่ออะไรนะ พูดคุยกับลูกค้าผ่านทางไลน์หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดีย นะครับ ผมไม่รู้ว่ามีใครสอนไหมนะ ผมเคยสอนอยู่บริษัทหนึ่งครับสอนไม่รู้ว่า แล้วที่เราพิมพ์หาหาลูกค้าพิมพ์หาหมอเนี่ย คุณเคยเริ่มว่าอะไรดี ผมเห็นเลยหลายๆคนผมผมเปิดร้านยาเนี่ยผมเจอเลย มาก๊อปมาเป็นแบบ pattern เลยจากไม่รู้ใครอะ Product Manager Sales Manager มาเป็นชุดปุ๊บส่งส่งไลน์ ตึ้ง ซึ่งผมมองว่า บางครั้งผมอาจจะไม่ได้อยากได้ข้อความนั้นหรือสื่อนั้นจริงๆ ก็เกิดการไม่อ่านบ้างบล็อกบ้างผมถามว่าเราเคยวัดผลไหมว่าสิ่งที่เราสื่อสารไปให้เขาด้วยการแบบเบ้าเบ้า message เนี่ย บอทเขาเรียก broadcast นะ broadcast message ไปเนี่ยคุณได้อะไรไหม นะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยดูครับเพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณใช้ ไลน์ ธรรมดาสมมติคุณใช้ ไลน์ ในการสื่อสารนะครับคุณส่งปั้งไปเนี่ย คุณวัดไม่ได้นะถ้าเป็น ไลน์ Official คุณจะวัดได้ว่ามีคนคลิก ข้อความคุณไหม เป็นต้นครับแต่ว่าถ้าคุณใช้ ไลน์ ปกติด้วยคุณรู้แค่ว่าเขาอ่านไม่อ่าน คุณไล่ดูได้ไหมว่าเขาอ่านหรือไม่อ่าน อาจจะบล็อกคุณไปก็ได้ใครจะรู้ นะครับให้หมายว่าจริงๆเนี่ย ก่อนอื่นครับก่อนที่คุณจะไปส่ง message อะไรให้เขาก่อนคุณจะไปปิดการขายเขาอะไรก็ตามเนี่ยผมอยากให้คุณกลับมาที่ basic ก่อนนะครับคุณอยากจะได้เงินอยากปิดได้ คุณอย่าลืมสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการทำงานก่อนการเป็นผู้แทนครับสำคัญมาก อย่างมากๆเลยคือการที่คุณจะต้องรู้จักลูกค้าของคุณให้มากที่สุด รวมถึงคุณต้องจับ product ตัวเองให้ได้ด้วยเนาะคุณต้องรู้ให้ได้ว่า product ตัวนี้ กับหมอคนนี้ เขาสนใจประเด็นไหน งั้นผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะออกแบบ message ได้ครบ ให้ถ้าหมอคนนี้ type นี้ต้อง message อย่างนี้ไว้เบ้น message อย่างนี้ไว้ message อย่างนี้ส่งไปผมว่ามันลบ tailor-made มากๆตั้งแต่คุณเป็นยาเฉพาะทางจริงๆนะครับสิ่งหนึ่งคุณต้องกลับไปดูครับว่าผมจะสอนกับน้องๆเสมอในการที่คุณจะเป็น ผู้แทนที่เก่งขึ้นเป็นเซลล์ที่เก่งขึ้นอย่างแรกครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทยา ไม่ว่าเป็นบริษัทอะไรก็ตามเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าฐานข้อมูล ฐานข้อมูลของลูกค้ามีอยู่แล้วครับ คุณคุณถ้าคุณหาไม่เจอ หรืออะไรก็ตามคุณต้องถามละเนาะพี่ครับผมอยากได้ข้อมูลของเขตนี้ทั้งหมดถ้าคนในกรณีเป็นผู้แทนใหม่เด็กจบใหม่เนี่ย ถามปุ๊บไปมาคุณได้ไปเป็น soft file Excel สักอันหนึ่ง เป็น Word สักอันหนึ่ง เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาเป็นเป็นกระดาษก็ได้เป็นสมุดเป็น monthly report ของผู้แทนคนเก่า หรือ something อะไรไม่รู้ยอดขายมาคุณต้องหา monthly report เนาะยอดขายคุณต้องหามาให้ได้นะครับ เสร็จปุ๊บทำไงต่อ สิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องดูว่าคุณต้อง priority ครับ คุณต้องจัดระดับความสำคัญก่อนว่า ลูกค้าคนไหนเป็นลูกค้าเกรดไหน ลูกค้าไหนสั่งซื้อเยอะทึบทึบทึบคุณเรียงมาเลย ผมมองว่าคุณใช้ sourcing ได้ไหมของ Excel คุณใช้ Excel ได้ครับคุณ sourcing ได้คุณ source จากยอดขายได้หมดแต่ว่ามันมันแค่หยาบๆเนาะคุณ sourcing ก่อนคุณคุณ priority ลูกค้าในมือคุณให้ได้ก่อน เสร็จปุ๊บ ผมเชื่อว่า เขตที่ว่าง ไม่ว่าจะว่างรอคุณมาสักกี่เดือนเนี่ยมันต้องเจอปัญหาหนึ่งคือยอดขายมันตกใช่ไหม ยอดขายตกแต่ใครไม่รู้เขตเปล่าแต่ target นั้นมันถมมาที่เราด้วยงั้นคุณจะปิดไม่ได้หรอกคุณจะไม่ได้เงินแสนเพราะงั้นแหละเพราะคุณจะมีช่องว่างนั้นอยู่ หลักการคืออย่างนี้ครับหลักการคือคุณต้องหาให้เจอ ว่าสิ่งที่มัน drop สิ่งที่มันหายไปยอดขายมันหายจากตรงไหนบ้าง เนาะนั่นแหละคือใจสองคือคุณต้อง finding ครับ finding หาปัญหาให้เจอครับว่าปัญหาที่คุณอยู่ในที่เจอจริงๆในเขตนี้คืออะไรกันแน่ นะครับ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ย เวลาคุณออกเขตไปคุณอาจจะฟังว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวเลขไม่หลอกคุณครับคุณกลับไปดูตัวเลขก่อน พอคุณ priority เสร็จคุณ finding ปัญหา Finding ปัญหาทุกเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าอ๋ออะไรคือปัญหาใหญ่อะไรคือปัญหาเล็กคุณก็มา priority อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะรู้ว่าปัญหาอะไรมากปัญหาอะไรน้อยเสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำมาคือคุณต้องหาทาง แก้ปัญหา ส่วนแก้ปัญหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ยากมาก ก่อนที่คุณจะไปแก้ปัญหา คุณควรต้อง confirm ก่อน reconfirm ให้ได้ว่ามันเป็นปัญหา จริงๆใช่ไหม ยอดขายมันหายที่นี่จริงไหม เพราะบางทีเราเจอว่าอาจจะเป็นเรื่องของ data error ในการ record หรือ อะไรก็ตามและอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยน strength ใหม่เปลี่ยน product ใหม่มันก็ทำให้มันหายไปได้ใช่ไหมครับยอดขายบางจุดบาง item มันหายไปหรือเป็นการแทนกันเช่นตัวนี้ออกตัวนี้เข้านั้นตัวนึงมันจะหายตัวนึงมันจะขึ้นแทนนั่นเป็นเรื่องปกติใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูมิติเดียวคุณจะเห็นว่าสินค้าบางตัวมันหายไป ใช่ไหมครับคุณก็จะไปทำไงเฮ้ยตายแล้วอันนี้หายวิ่งเข้าไปใส่ตัวนี้ซึ่งจริงอาจจะ move ออกไปแล้วก็ได้อาจจะมีข้อมูลตรงนี้งั้นคุณต้อง reconfirm ก่อนดูให้กว้างครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยันโดยที่คุณยังไม่มีทิศทาง ผู้แทนใหม่ขยันนะผมเชื่อนะแต่ถ้าคุณขยันแบบเหมือนปลาไม่มีหางอะคุณก็ชนไปเรื่อย คุณจะไม่ได้อะไรนอกจากความเหนื่อย แล้วความรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันยากจังเลยวงการนี้ ไปที่นี่ก็ไม่มียากูไปนี่ก็หมอไม่ใช้กูเลย ก็เป็นเรื่องปกติเพราะคุณไม่รู้เลยเลยครับ คุณไม่รู้แม้กระทั่งว่าโรงพยาบาลนี้มีสินค้าอะไรของบ้านนี่คุณผิดแล้วนะ ประสบการณ์ตรงผมเองเนี่ย ผมสักยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย ไม่มีข้อมูลมีแต่กระดาษแล้วผมไม่อ่านอ่านไม่ออกเพราะใช้มือเขียน ก็ใช้วิธีคือโรงพยาบาลใหญ่น่าจะมียาเรา กูก็รีมาอย่างมันเลย ให้ข้อมูลดีสุดท้ายไม่มียาเราในโรงพยาบาลนี้ เพิ่งมารู้ตอนที่มาเจอเภสัชงั้นสิ่งที่ต้องมีคือคุณถ้าคุณรู้คุณเห็นข้อมูลแล้วคุณต้อง reconfirm ก่อน แล้วคุณก็มาดูอีกทีว่าจริงๆแล้วปัญหาอย่างไรแน่ finding ต่อ ผมมองว่าทุกคนทำงานหนักนะตอนนี้ นี่คุณไปทำงานหนักเอาช่วงแบบ แบบชีวิตคุณออกเขตแล้วอะคุณผมว่ามันลำบากอะ หรือคุณวางแผนไม่ถูกแล้วคุณจะต้อง สิบโมงคุณต้องโทรหาใคร เที่ยงคุณต้องโทรหาใคร บ่ายโมงคุณต้องโทรหาใครผมเชื่อว่าตอนนี้เองก็ตามเนี่ยครับ manager เนี่ยก็ต้องถามแล้วว่าวันนี้ จะไปทำงานที่ไหนบ้าง มี plan ให้พี่ไหมอ่ะเป็น itinerary เนาะเป็น monthly plan ก็จะเขียนมาผมเห็นหลายคนน่ะ ก็จะเขียนแม่งแบบตาม step เดิมของปีเดือนที่แล้วเลย step มา แปดโมงจะทำตรงนี้เก้าโมงทำตรงนี้สิบโมงทำตรงนี้นี้ ถามลึกๆจริงๆว่าผมก็ถามทุกคนเสมอว่าที่มึงบอกมึงทำสิบโมงเนี่ยมึงทำทำไมเพื่ออะไรวะ มึงต้องการอะไร ใช่ไหมครับงั้นคุณต้องตอบได้คุณต้องตอบเองได้ก่อนว่า ถ้าคุณแค่โทรศัพท์ อาจจะไม่ต้องเปลืองพลังงานในการขับรถแต่ถ้าคุณขับรถล่ะครับคุณก็แทนเขตเขตใต้อย่างเงี้ยคุณขับรถทีหนึ่งสามชั่วโมง ไปเจอหมอหนึ่งคนคุณถามว่ามัน productive ไหม คุ้มค่าแรงคุณไหม นะเพราะคุณต้องตอบนะคุณต้อง finding ให้เจอนะว่าปัญหาอะไรกันแน่แล้วคุณจะไปเจอ เจอคุณจะคุณจะวางแผนกันต่องั้นจะมาสุดท้ายมาคือคำว่า planning ครับ พอคุณที่ finding ปัญหาแล้ว reconfirm แล้วคุณต้องมา planning ครับ พอคุณ planning ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่า วันหนึ่งเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้าง เสร็จปุ๊บ คุณก็จะรู้ว่าที่หายไปคุณจะ cover จากอะไร ถ้าคุณทำแล้วมันไม่ cover คุณต้องหาอะไรมา cover เพื่อให้คุณได้ปิด เพื่อให้คุณได้เงิน ใช่ไหมครับนั่นหมายบอกว่า ถึงจุดหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นแล้วว่าอ๋อปัญหาตรงนี้ปัญหาตรงนี้ปัญหาตรงนี้ ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาปัญหานั้นแต่ ผมว่ามันคงไม่ยากเกินความสามารถของคุณในการที่คุณจะหาแล้วปัญหาจริงๆอยู่ตรงไหนกันแน่ งั้น หลักการเนาะ ก่อนที่เราจะคร่ำครวญตัวเองว่ากูอยากได้เงินแสนกูอยากรวยกูอยากรวยเนี่ย เอ่อผู้แทนยาครับเราก็มีรายได้จากการขายเป็นหลัก นะครับจากการทำงานจากการแก้ปัญหาจากการ หลายๆอย่างครับเรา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 ถูกแอสไซน์มาให้แก้ปัญหาไม่ให้สร้างปัญหา ใช่ไหมครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเขตมันปิดได้ เยอะๆโดยที่ไม่ต้องมีเราเนี่ย ก็ไม่ต้องจ้างคนก็ปล่อยเขตว่างก็ได้ประหยัดจะตาย ถ้าเขตมันดีขนาดนั้นนะครับคุณบอกว่าไม่มีหรอก ถามว่ามีโอกาสไหมได้เงินแสนถ้าคุณคำนวณดีๆจะใกล้เคียงมากพอถึงจุดหนึ่งถ้าคุณทำนี้ไปเรื่อยๆครับ reward จะมาเงินเดือนคุณก็จะขึ้น ใช่ไหมครับถึงจุดหนึ่งครับผมมองว่า บางคนใช้เวลาปีเดียว step ทุกอย่างขึ้นมาได้แตะหกหลักได้ไม่ยาก ไม่ยากนะแต่ไม่ใช่แปลว่าเข้าปุ๊บมามึงเอาเงินแสนเลยนี่ไม่ได้ นี่คือรายได้นะผมไม่พูดถึง net net income นะ นี่คือ ไม่พูดถึง total income นะครับ net income นะนี่แค่ รายได้นะครับรายได้คุณมีรายรายจ่ายเนาะซึ่งรายจ่ายก็แล้วแต่คนนะนี่ผมคงไม่แตะต้องในการคุณจะ คุณจะไปจ่ายอะไรนี่มันสิทธิ์ของคุณนะฮะ เรื่องคุณจะลงทุนอะไรเรื่องของคุณเลยนะแต่ผมว่าสุดท้ายนี่ครับ ถ้าน้องๆ อยากได้ เงินแสน เอ่อมากกว่าคำว่าขยัน มากกว่าว่าอดทน มากกว่าทำงานคือคุณคุณจะต้องทำงานแบบฉลาด ขายแบบฉลาด ซึ่งขายฉลาดเป็นไงบ้างจริงๆผมเองเนี่ย จะมีการ พูดคุยกับพี่ๆที่เป็น Sales Manager มาแนะนำเทคนิคดีๆในการขายให้กับน้องๆครับซึ่งจริงไม่ใช่ความลับ ไม่ใช่เคล็ดไม่ใช่แบบเป็นแบบ top secret เลยแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนละเลยครับอย่างนี้ผมคุยเรื่องของ Data ผมไปเป็น consultant ให้กับบริษัทยาหลายที่เนี่ย ให้กับทีมเซลล์ ผมบอกเลย ผมอะนะ ไม่เคยบอกให้ผู้แทนเนี่ยนะ เจอหมอให้ได้วันละยี่สิบคนสามสิบคน ไร้ประโยชน์ครับเปล่าประโยชน์หรือคุณจะต้องส่ง message แบบแบงค์ broadcast เป็นแบบ ตายข้างอย่างเงี้ย เป็นขยะเป็นสปามประชัดเลย โดนบล็อกมาเยอะแล้วนั้นคุณต้องฉลาดแล้วคุณตอบได้ ถ้าคุณคุณบอกคุณบอกคุณ planning แค่อาทิตย์ละครั้งสมมตินะครับ คุณตอบผมได้ว่า คุณเจอคนนี้เพราะอะไร คุณเจอคนนี้เพราะอะไร คุณไม่เจอคนนี้เพราะอะไร คุณเจอคนนี้เพราะอะไร ในหนึ่งที่คุณตอบได้นะ ผมเชื่อเลย คุณทำงาน smart พอสมควรแล้ว อยู่ที่คุณจะเอาไปใช้จริงได้ยังไงบ้าง งั้นผมจะบอกเสมอต่อทุกคนครับว่า การอยากได้เงินเขาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย บริษัทก็เคี่ยวฮะรู้แล้ว ถ้ามันง่าย เขาทำมันยากขึ้น เขา step อีกเขาไม่ทำให้คนง่ายลง คุณเคยเจอบริษัทไหนไหม target ไม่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 ขึ้น ไม่มีครับ target เท่าเดิมนี่น้ำตาไหลแล้ว ใช่ไหมงั้นผมจะบอกว่า ไม่ไม่มีทางหรอกที่ที่มันจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ อยากให้เราเห็นเห็นภาพนะว่าจริงๆเนี่ย การทำงานนะครับ มันก็จะ ไม่ได้ซับซ้อน แต่ก็ไม่ได้ง่าย เนาะงั้นก็ ฝากน้องๆนะครับใครที่อยาก เอ่อเก็บเงินเขาเรียกว่าเก็บเงินก่อนเนาะเก็บเงินเข้ามาเพื่อเก็บเงินเพื่อเรียนรู้นะครับ บางอย่างเนี่ยตีค่าเป็นเงินไม่ได้ นะครับแต่ที่ผมได้มาจากการเป็นผู้แทนเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ย ทักษะบางอย่างเนี่ยตีค่าเป็นเงินไม่ได้ครับโอเคได้เงินมันได้แน่เพราะเราทำงานถ้าทำงานได้ดีเงินมันมา ใช่ไหมครับ manager บางคนเงินเดือนก็หกหลัก คุณอยากไปถึงจุดนั้นไหมคุณต้อง พัฒนาเองไปก่อนเรื่อยๆนะมันมี junior มี senior เรื่องปกติของวงการของทุกระดับชั้น มันคุณบอกคุณรับราชการคุณบอกคุณทองเดือนห้าหมื่นใครก็จะให้มึง ผมก็ต้องตามระดับชั้นแต่ผมมองว่ามันเป็นสูตรที่มันเป็นหนทางหนึ่งให้เรากลับมาฉุกคิดจริงๆว่าที่มีคนบอกว่าเฮ้ยเป็นเงินแสนเลยเฮ้ยผู้แทนแม่งเงินรายได้เป็นแสนหกหลัก มันมันมันมี pathway มันอยู่มันมีเรื่องราวมี story มันมี milestone มันอยู่ งั้นอย่า อย่าคิดถึงแค่ เฮ้ยห้าสิบปีกูรวยมีคิดเอาวันนี้รวยไม่ใช่มันต้องทำไปเรื่อย ต้องทำต้องทำต้องทำไปเรื่อยนะครับขยันแล้วก็ปรึกษาหัวหน้าเรียนรู้นะครับผมมองว่า เราอยู่ในถ้าเกิดเราอยู่วงการยาแล้วเนี่ยบอกว่าบางคนบอกโอ้พี่สถานการณ์ไม่ดีเลยผมเชื่อว่าสถานการณ์ ไม่ดี ในสถานการณ์ที่ไม่ดียังมีคนที่ขายดีอยู่ เดี๋ยวผมจะเชิญมามามาพูดคุยกันว่าเฮ้ยสถานการณ์นี้ทำไมพี่ขายดีวะ ไม่ได้มาถมถุยว่าเขาจะปิดได้กี่บาทแต่ผมจะบอกให้เขามาแชร์ experience กันหรือแชร์พวก sales manager ว่าลูกน้องพี่ที่ success เนี่ยที่ได้เงินปิดๆเนี่ย เขาเขาทำยังไงพี่เผื่อเป็นวิทยาทานให้น้องๆได้ ซึ่ง จะปีใหม่ละผมว่าทุกคนมันเปลี่ยนได้ตรงนี้บอกปิดปีผมพี่ไม่ทันแล้วพี่บอกแม่ถม target แม่งถมมันจะแบบว่า เป็นเหวแล้วพี่ถมไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ปีหน้า ถ้าเราวางแผนดีๆ ปีนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีหลายอย่างมากมายใจเย็นๆ ปีหน้าผมคิดว่าทุกคนถ้า ทำแบบมีแผน ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ โอเควันนี้ก็ฝาก analyst ด้วยนะครับแล้วก็ รอบหน้าจะพยายามมาไลฟ์จะได้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ก็รอบหน้าคงเป็นเป็นไมค์ตัวละวันนี้ไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ